อย่างนี้เปิดถึงกี่โมงครับเนี่ย
ปกติบางวันหมดเร็วก็เก็บเร็วอะเมื่อวานหมด2 โมงบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดจะไม่หมดก็3 โมงไม่เคยอยู่ถึง3
ก็เอาง่ายๆเปิด8 โมงครึ่ง
ปิด ปิดไม่รู้
ประมาณ2 โมงเนาะ
ใช่ หม้อมันน้ำมันใส่แค่เนี้ย
มีวันหยุดไหม
มีแต่หยุดพฤหัสศุกร์
หยุดวันพฤหัสกับวันศุกร์
ต้มยำไม่เป็น
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ด้านโน้นจากชลบุรีมากินก๋วยเตี๋ยวถึงแปลงยาว เขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณตะเทือง สูตรป้าเวียนลุงด้วนเจ้าเก่า
มาลีมาลีลูก
ที่นี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ใส่กากหมูนะครับ ธรรมดา40ได้กากหมูมาหลายชิ้นอยู่แล้วกากหมูเขาทำ อร่อย แต่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ ร้านเขาจะอยู่ในซอย โบราณของแท้มีไส้หมูด้วย เดี๋ยวแอดปักหมุดให้นะครับ